สวัสดีค่ะพบกับซินแสไฮสุขณิษาวันนี้จะมาดูดวงให้กับคนเกิดวันเสาร์เดือนพฤศจิกายนนะคะว่าดวงคนเกิดวันเสาร์พฤศจิกายนเป็นยังไงบ้างนะคะก็คนวันเสาร์นะคะช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะก็เขาเรียกว่าก็ใช้ชีวิตแบบสบายๆชิลๆนะคะอ่านะคะแต่ก็อาจจะสุ่มเสี่ยงหน่อยบางทีนะบางทีก็อาจจะใช้ชีวิตแบบประมาทนะคะไม่ค่อยระวังนะคะก็ให้ระวังด้วยนะคะเรื่องของสิ่งรอบตัวนะคะก็ระวังเรื่องของปัญหาอุปสรรคเรื่องของการขัดแย้งหรือทะเลาะเบาะแว้งหรืออาอาจจะเกิดปัญหาได้นะคะเรื่องของการงานอาชีพนะคะการงานอาจจะได้งานแบบไม่เป็นดั่งใจนะคะการงานติดอุปสรรคปัญหาบางคนค้าขายกิจการงานส่วนตัวก็อาจจะมีปัญหาค้าขายไม่ดีหรือปัญหาเรื่องของอุปสรรคเรื่องของการงานนะคะในที่ทำงานนะคะไม่ค่อยดีนะคะก็จะต้องเหนื่อยแบกรับภาระเกี่ยวกับเรื่องของอ่าในบ้านเยอะนะคะก็ระวังเรื่องของการโดนหลอกด้วยนะแต่ว่าโอกาสก็ยังมีเข้ามาหาคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักโอกาสทางการงานโอกาสในเรื่องของต่างๆเข้ามาหาคุณเยอะนะคะอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกทำหรือไม่นะคะอยู่ที่ตัวคุณนะคะว่าคุณจะเลือกทำไหมแต่ว่าโอกาสก็วิ่งเข้ามาหาคุณอยู่นะคะแต่ตัวคุณก็อาจจะมีเรื่องของความเครียดวิตกกังวลในเรื่องของความรักนะคะเรื่องของปัญหาส่วนตัวปัญหาชีวิตคู่ปัญหา คนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะมีเรื่องของความคิดความเครียดหน่อยวิตกกังวลนะคะแต่ว่าโดยรวมนะคะคุณก็หวังนะหวังในการหาเงินหาทองนะคะให้ให้แบบว่าให้สร้างเนื้อสร้างตัวให้ได้นะคะก็ถือว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะคนวันเสาร์นะคะก็มีโอกาสที่จะหาเงินหาทองได้นะคะแต่อุปสรรคปัญหาก็มีนะคะที่ต้องแก้ไขนะคะโดยรวมก็อุปสรรคปัญหาที่จะต้องแก้ไขแต่ถามว่าแก้ไขได้ไหมแก้ไขได้นะคะก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาอุปสรรคไปได้นะคะแต่แล้วก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภลอยนะคะคนเกิดวันเสาร์นะเดือนพฤศจิกามีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภลอยนะอาจจะถูกหวยได้หรือมีโชคเกี่ยวกับเรื่องของคนอุปถัมภ์โชคเรื่องของได้โชคอะไรมาแบบฟุกๆโชคการงานแบบฟุกๆค้าขายแบบฟุกๆหรือกู้เงินยืมเงินได้อะไรอย่างเงี้ยจะได้เงินได้งานนะคะได้โอกาสดีๆหรือคนอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินการทองนะคะหรือถูกหวยด้วยนะคะคนเกิดวันเสาร์ช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะก็มีโอกาสก็เสี่ยงโชคไว้บ้างนะคะมีโอกาส มีโชคลาภลอยนะคะคนเกิดวันเสาร์เนาะ อ่ะการงานเป็นยังไงบ้างในเดือนพฤศจิกานะว่าคนเกิดวันเสาร์เกี่ยวกับเรื่องของการงานเนาะพฤศจิกาเป็นยังไงบ้างเนาะการงาน อาชีพเป็นยังไงบ้างนะคะ การงานก็มีคนอุปถัมภ์คนคอยช่วยเหลือดีนะคะก็ถือว่าถึงจะมีอุปสรรคปัญหาบ้างนะคะแต่ก็ยังมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยในเรื่องของการงานอาชีพนะแล้วก็สามารถที่จะตั้งหลักตั้งตัวได้ในเรื่องของการงานมีความมั่นคงที่ดีนะคะก็ถือว่าเรื่องของการงานนะคะก็ยังหาเงินทองได้เป็นกอบเป็นกำแต่บางทีก็อาจจะเบื่องานบ้างในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะทำให้แบบบางทีทำงานได้ไม่เต็มที่ไม่มีความสุขในการทำงานแต่ว่างานก็ยังหาได้หาเงินได้เรื่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นบางคนนะเป็นลูกจ้างเขาเขาก็ยังจ้างงานอยู่แต่ว่าบางทีก็อาจจะเบื่องานไม่อยากจะทำอยากจะออกจากงานอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอย่างนี้นะแต่ถ้าเจ้าของกิจการนะคะก็บางทีก็ค้าขายมันอาจจะมีอุปสรรคบ้างลูกค้าอาจจะมาไม่เต็มที่ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีอุปสรรคบ้างนะคะแต่ก็ยังหาเงินได้เรื่อยๆอยู่ค่ะในเรื่องของการงานอาชีพนะ เดือนเกี่ยวกับพฤศจิกานะคะการเงินเป็นยังไงบ้างนะคะ การเงินนะคะก็มีเขาเรียกว่ามีความเข้มแข็งที่ดีนะคะก็ยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะเรื่องของการเงินนะคะก็ยังหาได้อยู่นะคะในเรื่องของการเงินนะคะมีโอกาสทางการเงินเข้ามาหลายอย่างหลายช่องทางก็อาจจะเดินสายนะคะบางคนก็อาจจะวิ่ง เดินทางออกไปหาเงินนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ยังอ่าก็ยังได้เงินได้ทองอยู่นะคะอยู่ที่ความขยันนะแต่ว่าคุณก็อาจจะเป็นคนที่แบบว่าอ่าเก็บเป็นคนประหยัดนะในการใช้จ่ายเป็นคนที่รู้จักวางแผนในเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะคะเป็นคนที่ประหยัดมัธยัสถ์จะใช้อะไรเงี้ยก็จะเขาเรียกว่าจะค่อนข้างที่จะวางแผนในเรื่องของการเงินนะคะที่ดีนะคะ ในเรื่องของอุปสรรคปัญหาจะมีไหมนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะอุปสรรคปัญหานะคะ ก็ถือว่าผ่าน ปัญหาอะไรต่างๆนะคะที่มีอยู่นะคะก็สามารถที่จะเคลียร์ได้อุปสรรคปัญหาก็ถือว่าราบรื่นนะไปได้ด้วยดีนะคะในเรื่องของอุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆคุณก็เคลียร์ได้นะคะลุยได้กับปัญหาอะไรต่างๆถึงจะมีเรื่องของความทุกข์ความเครียดบ้างคุณก็เคลียร์ปัญหาได้ได้มีทางออกนะคะในเรื่องของปัญหาอะไรต่างๆนะคะก็ถือว่าคุณอาจจะมีเรื่องของความเครียดบ้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนคิดมากเนาะคนวันเสาร์จะค่อนข้างจะวิตกกังวลเครียดเยอะบางทีก็คิดเยอะคิดมากเกินไปทำให้ตัวเองเครียดเออแต่ว่าโดยรวมน่ะก็โอกาสก็ยังมีสิ่งดีๆเข้ามาอยู่นะคะแต่บางทีตัวเราอาจจะคิดมากวิตกกังวลไปเองนะคะทำให้เกิดความทุกข์ความคิดความเครียดได้นะคะก็ช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะก็คนเกิดวันเสาร์ถ้ามีโอกาสก็ลองเสี่ยงโชคดูนะคะมีเหตุอาจจะมีเขาเรียกว่ามีโชคลาภได้นะคะขอบคุณนะคะเจอกัน อี พี ต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ